สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับงวดก่อนเพิ่นให้หกเจ็ดนะครับเข้าตรงๆงวดนี้เพิ่นให้มาแล้วนะครับหมอรวยได้นำแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องไปติดตามรับชมกันเลยครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
อ่าเจริญพร อ่าเจริญพร
โอ้เลขพระอาจารย์เลขพระอาจารย์เขานะครับงวดนี้
อ่า
ครับผมพระอาจารย์ให้มาโค้งสุดท้ายนะครับให้มาเจ็ดแปดเจ็ดหกสองสี่สองห้านะครับ
อ๋อเออเออเออแม่นแม่นยกยกไปกัน
แล้วก็สามห้า ครับผมมันก็เลยเข้าเจ็ดหกนะพระอาจารย์นะครับผม
แม่น
อืมพอดี
แต่หลอกตัวกลับมา
ออกตัวกลับครับพระอาจารย์นะครับก็เขางามด้วยอาจารย์ครับผม
อืมอ่าดีใจน้ำเด้อครับเพิ่นได้เพิ่นเล่นน้ำเพิ่นโชคมานำ
ครับ ให้ เอฟ ซี เพิ่นส่งมานำนะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับพอดีอาจารย์ทักมาเมื่อเช้าหมอรวยก็เลยได้โทรตอบอาจารย์นะว่าอาจารย์ว่าโอ้ว่าเขาว่าสั่นอาจารย์ลืมเบิ่งยินลืมเบิ่งกันโพ้ยเนาะพระอาจารย์
แม่น
<laughs> ครับมันเขาอยู่ครับพระอาจารย์
ก็เลยว่ามันเข้าตัวเนี้ยเออลืมลืมเบิ่งตัวน่ะ
ลืมเบิ่งเนาะอาจารย์เนาะอืม
เป็นจังไดฝนตกบ่ทั้งบ้าน
บ่ตกพระอาจารย์ <laughs> เพราะว่าคือมืออาจารย์มาเลย
เนี่ยทั้งบ้านก็บ่ตกเออครึ้มอยู่บ่ตกคือกัน
ครับคือมือซื้อครับพระอาจารย์
ฮ้อนฮ้อนโพดฮ้อนเอ้าฮ้อนเอ้าบ่แดดเด้แต่ว่าเอ้า
เอาเนาะอาจารย์
แม่นเอ้านั่งอยู่หม้องใดก็บ่เย็นมันอยู่กับพัดลมบ่ได้
แม่นอาจารย์ช่วงนี้ครับ
พัดลมหนักเลยพัดลมมันทำงานหนักเลย
อืม ครับผมอัน
อ่า
อากาศเกิดเป็นที่นะ
อ่ามื้อนี้
ครับ
มื้อนี้มื้อนี้ลงอันเลขคำนวณเนาะ
ครับผม เด็กในทางของพระจันทร์นะครับ
อ่าเลขคำนวณนี่เลขเด่นมีสามตัวเด้อ
ครับผม
ได้ยินชัดดีบ่นี่
ชัดดีครับอาจารย์
เออจันบ่ชัดอ่าเลขเด่นมีสามตัวมีหนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
อ่าจับคู่ออกมาวิ่งเอ่อหนึ่งกับเจ็ด
ครับผมหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะอาจารย์
หนึ่งกับเจ็ดฮัลโหล
ครับผมครับยินครับ
อ่าจับคู่ออกมาอ่าสิบเจ็ดเด้อ
ครับผมเบอร์สิบเจ็ดครับ
อ่าแล้วก็สองเจ็ด
สองเจ็ด
อ่าหนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งแปด
หนึ่งแปดนะครับ
เอ่อเน้นที่หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งหกเด้อ
ครับผมอืม
เอ่อบัดนี้เลขสามตัว หกสามหก
หกสามหก
สองเจ็ดสาม
สองเจ็ดสาม
อ่าวงไว้ที่ หก สามหก
ครับผม
อืมเลขสามตัว
ครับ
ก็ ให้เป็นแนวทางคือเก่าเด้อ
ครับผม
อืม
เดี๋ยวนี้ผู้ใหญ่ใจดีนะพระอาจารย์
แม่น
เรียกผู้ใหญ่ใจดีตัวไหนครับพระอาจารย์
เอาเลขผู้ใหญ่ดีนี่ก็
ครับผม
เจ็ด ศูนย์หนึ่ง
เจ็ดศูนย์หนึ่ง
แล้วก็เลขสองตัวเพิ่นก็ เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดนะครับอืม
แม่น ครับเพิ่นว่าบ่ทันลงดอกว่าแต่เด้
อันไหนครับผม
เลขสองเออเลขสองตัวบ่ทันวงว่าซั่นน่ะ
โอ้สั้นวงเนาะอาจารย์เนาะ ครับผม
หืม
เลขสองตัวอันผู้ใหญ่ใจดีท่านวงเนาะอาจารย์
แม่นเพิ่นบ่ทันวง
ครับเพิ่นรอโค้งสุดท้ายอีกทีหนึงอาจารย์
แม่นเราคงเบิ่งคงถ่ายก่อนว่าซั่นนี่
ครับผม เลขพระอาจารย์กาขอทวนนิดนึงนะครับอาจารย์
จ้า
มีเลขเด่นมีหนึ่งมีเจ็ดมีแปดนะครับอาจารย์
แม่น
แล้วก็อาจารย์จับคู่ให้มาหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งแปดนะครับ
แม่น
เลขสามตัวเนี่ยอาจารย์ให้มาสองคู่ มีหกสามหก สองเจ็ดสามนะพระอาจารย์
แม่นแต่ว่าเลขวิ่งอ่ะหนึ่งกับเจ็ดเด้อ
ครับ ครับโอ้วิ่งหนึ่งเจ็ดนะอาจารย์เนาะ
แม่นหนึ่งกับเจ็ด
ครับ
อืม
หนึ่งกับเจ็ดเรียกผู้ใหญ่ใจดีเด้ เจ็ดศูนย์หนึ่ง
แม่น
เก้าเจ็ดนะครับพระอาจารย์
แม่น
อืม ได้ยิน ข่าว ว่าเมียพระอาจารย์ เสียชีวิตเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับผมเราเลยขอแสดงความเสียใจนำเด้อนะครับพระอาจารย์
เออบ่เป็นหยังมื้อละเราจะเอาออกป้ามื้อนี้ล่ะไปส่งทางการมื้อนี้
ครับ คุณย่าอายุเท่าไหร่ครับพระอาจารย์
อายุแล้วก็ เก้าสิบสอง
เก้าสิบสองนะครับ อืม
อืมแต่ว่าฝาลงบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นเบอร์บ่เห็นนั่นแต่ว่า เพิ่นวางจังไดบ่เห็น
ครับผม
เห็นแต่อายุเออเห็นแต่อายุแล้ว
อืมนี่แต่อายุนะอาจารย์นะครับ
แม่นแต่ว่าเดี๋ยวฝาลงเดี๋ยวคนที่มาเว้า
เจ็ดหนึ่งเนาะอาจารย์นะ
คงไม่ก็ได้
ครับครับบอกเรื่องถ่ายได้ออาจารย์ครับ หาคุณย่าเป็นไหนโชค
แม่นครับเพิ่นให้โชค
ครับผม มาเลยค่ะ เดี๋ยวมาลง เลขบัญชีไว้ใต้คอมเมนต์นะพระอาจารย์นะครับ หา เอฟ ซี อยากซอยเหลือพระอาจารย์นะครับเนาะ
เพิ่นอยากทำบุญนำเนาะ
ครับผมครับอันพระอาจารย์ก็ ซอยคือว่าจะซอยเหลือทั้งหลายช่องนี้เนาะอาจารย์นะครับเนาะ หากเพิ่นเห็นช่องช่องใดช่องหนึ่งหากเพิ่นเห็นน้ำมอรวยหากเพิ่นได้อยากซอยพระอาจารย์นะครับ อืม
อืม
ครับก็ต้องขอกราบนมัสการพระอาจารย์นะครับและก็เสียใจนำพระอาจารย์นำนะครับก็ มันมีเกิดมีดับเนาะอาจารย์คือว่านะครับผม
แม่นเป็นเรื่องธรรมดา
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ป่วยเนาะอาจารย์เป็นโรคชราบ่ครับ
ก็เราก็มีอยู่เบาหวานความดันแต่ว่าเราก็
อืม
ก็กินยาอยู่ตลอดบ่เป็นหยังนะแต่ว่าคนมัน
โอ้
แก่แล้วอายุหลายแล้วมันก็ดิ แต่คือหัวใจล้มเหลวก็แม่นแหละทั้งหมอเขาว่า
อืมก็ล้มเหลวซื่อเนาะอาจารย์เนาะบ่ได้
อายุหลายแล้วแล้วก็ตามไว้เขาว่าซั่น
บ่ได้ ครับบ่ได้แบบว่าทรมานหยังเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับผมอืม
แล้วก็ไปไง
ครับผมก็ถือว่าเป็นคลิป ต่องวดนะครับ อาจารย์ให้มาเลยนะครับ
แม่น
ให้มาเทิงพระอาจารย์เทิงผู้ใหญ่ใจดีก็จะได้ลงพร้อมกันพอดีแหละครับอาจารย์
แม่น
เอานะครับส่วนกับ
เออ
นมัสการขอบคุณพระอาจารย์หลายนะครับเด้อนะครับสำหรับแนวทาง เอฟ ซี ผู้ใดอยากช่วยเหลือพระอาจารย์ก็
เออ
เบิ่งใต้คอมเมนต์นะครับเด้อนะครับผม
จ้าจ้า
ครับกราบนมัสการลาครับผมครับผม
จ้าเจริญพรเด้อ
ก็จบไปแล้วนะครับ บทสัมภาษณ์ระหว่างหมอรวยกับพระอาจารย์ร่มโพธิ์นะครับ และผู้ใหญ่ใจดี พอดีพระอาจารย์เล่าให้ฟังนะครับว่า แม่พระอาจารย์เพิ่นเสียชีวิตนะครับ อายุเก้าสิบสองปีนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมท่านใดนะครับ อยากช่วยเหลือพระอาจารย์ นะครับ หมอรวยก็สิลงเลขบัญชีนะครับ สามารถช่วยเหลือพระอาจารย์ได้อยู่ใต้คอมเมนต์เด้อพี่น้องเดี๋ยวปักหมุดไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใด อยาก ช่วยเหลือพระอาจารย์ก็สามารถ เบิ่งในใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้ได้นะครับเด้อนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับพระอาจารย์อย่างสุดซึ้งนะครับเด้อนะครับขอให้คุณยายไปสู่สวงสวรรคาไร่ ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับผู้ที่ต้องการ ช่วยเหลือพระอาจารย์นะครับหมอรถกสิลง บัญชีธนาคารนะครับ ไว้อยู่ในคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ